ปุ๋ยอาหารเสริมพืชผักงามคือสูตรที่เราทำขึ้นมาจากวัสดุใกล้ตัวเป็นสิ่งของที่เหลือใช้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการปลูกพืชผักต่างๆรวมไปถึงไม้ดอกไม้ประดับด้วยเป็นการให้อาหารพืชเหล่านี้เพื่อที่จะสร้างการเจริญเติบโตแล้วก็ช่วยให้พืชมีความแข็งแรงต้านทานโรคได้ดีสำหรับวิธีการทำหลังจากที่เราเตรียมน้ำซาวข้าวมาแล้วสองลิตรเราก็จะนำกล้วยสุกงอมมาทำการขยี้ใส่กับน้ำนะครับสำหรับกล้วยเราไม่ต้องเอาเปลือกออกกล้วยจะมีธาตุอาหารค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสและก็ธาตุเหล็กเป็นสำคัญแล้วก็ยังมีวิตามินจะทำให้พืชเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ดีตัวน้ำซาวข้าวเนี่ยจะมีธาตุอาหารที่สมบูรณ์เหมาะสำหรับการใช้เป็นปุ๋ยบำรุงดินเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ต่างๆได้ดีทำการแช่ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงหลังจากที่เราแช่ไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับเราจะนำมาเทใส่อุปกรณ์ฉีดพ่นนะครับโดยการใช้ตาข่ายไนลอนเนี่ยเป็นตัวกรองจากนั้นเราก็นำเอาตัวนี้ไปใช้งานได้เลยควรที่จะใช้งานให้หมดโดยเราจะทำขึ้นมาใช้เป็นครั้งต่อครั้งไปสำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับเราจะฉีดพ่นให้ทั่วให้โดนทุกส่วนของต้นพืชที่เราต้องการจะฉีดพ่นควรที่จะฉีดพ่นในช่วงที่มีอากาศเย็นและการราดรดลงพื้นดินเราควรที่จะราดรดในขณะที่ดินมีความชื้นที่มากพอสมควรปุ๋ยอาหารเสริมสำหรับพืชสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำได้ง่ายให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีมีใบที่เขียวงามลำต้นและยอดใหญ่อวบปรับปรุงรสชาติของพืชผักต่างๆได้ดีทำให้รสชาติหวานขึ้นกรอบขึ้นใช้ในการบำรุงดินทำให้ดินมีความร่วนซุยมีความโปร่งลดการพึ่งพาสารเคมีไม่มีสารตกค้างใช้งานกับพืชได้ทุกชนิดทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตปุ๋ยอาหารเสริมพืชผักงามสูตรนี้รับรองว่าได้ผลดีแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรปุ๋ยอาหารเสริมพืชผักงาม ปุ๋ยอาหารเสริมพืชผักงามคือสูตรที่เราทำขึ้นมาจากวัสดุใกล้ตัวนะครับเป็นสิ่งของที่เหลือใช้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการปลูกพืชผักต่างๆรวมไปถึงไม้ดอกไม้ประดับด้วยเป็นการให้อาหารสำหรับพืชเหล่านี้เพื่อที่จะสร้างการเจริญเติบโตแล้วก็ช่วยให้พืชมีความแข็งแรงต้านทานโรคได้ดีสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับสิ่งแรกเลยก็คือกล้วยสุกงอมสองผลแล้วก็จะมีน้ำซาวข้าวสองลิตร อุปกรณ์ในการฉีดพ่นกลวยตาข่ายไนล่อน สำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำซาวข้าวมาแล้วสองลิตรเราก็จะนำกล้วยสุกงอมมาทำการขยี้ใส่กับน้ำนะครับซึ่งมันจะช่วยให้วัตถุดิบที่เรานำมาทำเนี่ยสามารถที่จะละลายน้ำได้ดีแล้วก็กระจายตัวได้อย่างทั่วถึงสำหรับกล้วยเราไม่ต้องเอาเปลือกออกนะครับกล้วยจะมีธาตุอาหารค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสและก็ธาตุเหล็กเป็นสำคัญนะครับแล้วก็ยังมีวิตามินจะทำให้พืชเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ดีตัวน้ำซาวข้าวเนี่ยจะมีธาตุอาหารที่สมบูรณ์เหมาะสำหรับการใช้เป็นปุ๋ยบำรุงดินเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ต่างๆได้ดีถ้าเกิดเรามีปริมาณของวัตถุดิบที่เยอะเราก็สามารถที่จะปรับอัตราส่วนตามสูตรนี้ได้เลย หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็จะทำการแช่ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะนำไปใช้งานหลังจากที่เราแช่ไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับเราจะนำมาเทใส่อุปกรณ์ในการฉีดพ่นนะครับโดยการใช้ตาข่ายไนลอนเนี่ยเป็นตัวกรองนะครับสำหรับเศษกล้วยที่เหลือนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปใส่ต้นไม้หรือนำไปบำรุงดินได้ จากนั้นเราก็สามารถที่จะนำเอาตัวนี้ไปใช้งานได้เลยโดยการนำไปฉีดพ่นกับพืชผักที่เราต้องการที่จะบำรุงควรที่จะใช้งานให้หมดโดยเราจะทำขึ้นมาใช้เป็นครั้งต่อครั้งไป สำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับเราสามารถที่จะนำไปฉีดพ่นกับพืชผักหรือเป็นไม้ดอกไม้ประดับโดยตรงเลยก็ได้หรือจะนำไปฉีดพ่นลงดินเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มธาตุอาหารหรือการสร้างจุลินทรีย์ในดินด้วยเพื่อที่จะทำให้ดินมีความโปร่งมีความร่วนซุยเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของต้นไม้สำหรับการนำไปฉีดพ่นนะครับเราจะฉีดพ่นให้ทั่วให้โดนทุกส่วนของต้นพืชที่เราต้องการจะฉีดพ่นนะครับช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นเนี่ยเราควรที่จะฉีดพ่นในช่วงที่มีอากาศเย็นโดยเฉพาะเป็นช่วงเช้าหรือจะเป็นช่วงเย็นก็ได้นะครับหลังจากที่เราให้น้ำต้นไม้เราก็สามารถฉีดพ่นได้เลย และการราดรดลงพื้นดินเราควรที่จะราดรดในขณะที่ดินมีความชื้นที่มากพอสมควรเพื่อเป็นการทำให้จุลินทรีย์เนี่ยมีการขยายตัวได้ดีสูตรนี้เราสามารถใช้งานได้บ่อยตามที่เราต้องการอาจจะเป็นสัปดาห์ละครั้งสัปดาห์ละสองครั้งเพื่อเป็นการกระตุ้นการเจริญเติบโตให้กับต้นพืชนะครับปุ๋ยอาหารเสริมสำหรับพืชสูตรนี้เป็นสูตรที่สามารถที่จะทำได้ง่ายเนื่องจากเราอาศัยวัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่างก็สามารถที่จะทำขึ้นมาแล้วก็ให้เป็นอาหารเสริมสำหรับพืชได้เพื่อให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีมีใบที่เขียวงามแล้วก็มีลักษณะลำต้นและยอดที่ใหญ่อวบปรับปรุงรสชาติของพืชผักต่างๆได้ดีนะครับและทำให้รสชาติหวานขึ้นกรอบขึ้นใช้เวลาหมักไม่นานก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็สามารถที่จะใช้ในการบำรุงดินทำให้ดินมีความร่วนซุยมีความโปร่งนะครับเพื่อที่จะให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีและหาอาหารได้ดีเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ลงไปในดินอีกทางหนึ่งช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนลดการพึ่งพาสารเคมีไม่มีสารตกค้างใช้กับพืชได้ทุกชนิดและก็ทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นพวกพืชผักสวนครัวต่างๆเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ทรงพุ่มขนาดเล็กรวมไปถึงกล้าไม้ต่างๆเราก็สามารถที่จะใช้งานได้ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับปุ๋ยอาหารเสริมสำหรับพืชสูตรนี้เป็นสูตรที่สามารถทำได้ง่ายใช้เวลาหมักไม่นานก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาสูตรนี้ไปทดลองดูได้ปุ๋ยอาหารเสริมพืชผักงามสูตรนี้รับรองว่าได้ผลดีแน่นอนครับ